สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการปริ้นรูปจากมือถือ ง่ายๆกันนะครับ อันแรกเลยนะครับ ถ้ามีเครื่องปริ้นที่เป็น Wi-Fi นะครับ เราก็สามารถ เปิดงานเปิดรูปแล้วก็สั่งปริ้นผ่าน Wi-Fi ได้เลยนะครับ อันนี้จะง่ายสุดเลยนะครับ แต่ก็ต้องโหลดแอปนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าเดินเข้าร้านมา ผมว่ามันก็ไม่ง่ายนะ เพราะว่า <laughs> ต้องไปติดตั้ง แอป ให้ลูกค้าแล้วก็สั่งปริ้น อันนั้นก็จะยุ่งยากหน่อยนึง แต่ถ้าอยู่สำนักงานออฟฟิศอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นปรินเตอร์แบบ Wi-Fi นะครับอันนี้วิธีที่1นะครับปริ้นมือถือผ่าน ไปยังปรินเตอร์ที่เป็น Wi-Fi ได้เลยนะครับ อีกวิธีหนึ่งอะไรล่ะ นี่นะครับ ก็จะมีแฟลชไดรฟ์เขาเรียกแฟลชไดรฟ์แบบ OTG หรืออะไรนี่แหละมันก็จะเป็นแฟลชไดรฟ์เล็กๆที่มันเสียบกับ มือถือเราแล้วเราก็โหลดไฟล์โหลดภาพโหลดเอกสารเราลงแฟลชไดรฟ์ไอตัวเนี้ยที่มันเสียบกับมือถือได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเสียบเครื่องปริ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็น บลูทูธนะครับ ส่งผ่านบลูทูธเข้าไปยังมือถือ ของเจ้าของร้านปริ้นนะครับ วิธีนี้ก็จะยุ่งยากหน่อยนึง แต่ก็กรณีที่เครื่องลูกค้าเขาไม่มีไลน์ไม่มีเฟซไม่มีอะไรจริงๆนะครับ ก็สามารถส่งบลูทูธเข้าไปยังเครื่องเจ้าของร้านนะครับ อีกวิธีหนึ่ง <laughs> ก็จะเป็นเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ ลูกค้าก็ต้องไป เอางานนะครับ เอางานเอารูปเอาไฟล์อะไรเรา เข้าแฟลชไดรฟ์แล้วก็ถือแฟลชไดรฟ์ไปให้เจ้าของร้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นง่ายหน่อยหนึ่ง อีกวิธีหนึ่ง ก็ที่ผมใช้ประจำนะครับ ลูกค้าเดินเข้ามาก็จะเป็นส่งเข้าไลน์เนี่ยง่ายสุดนะครับ นี่อย่างล่าสุดนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นโรคอะไร วัวก็เป็นโรค คนก็เป็นโรคนะครับ เนี่ย เขาก็จะส่งเข้าไลน์มา ที่จริงก็ไม่ได้เขาหรอก เขาก็เดินถือโทรศัพท์มานี่แหละปริ้นรูปให้หน่อย เราก็มาเปิด Wi-Fi เราเพิ่ม ID แอดเพื่อนมา แอดเพื่อนให้เขา เราก็ส่งรูปมานะครับ เนี่ยก็จะเป็นรูป วัวรูปควายนะครับ อย่างเงี้ยเนี่ย ก็จะง่ายนะครับ เราก็ต้องติดตั้ง Line PC แล้วก็โหลดมาแล้วก็ปริ้นนะครับ อันนี้ง่ายสุดนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ พวกผู้ใหญ่บ้านอสมอะไรเขาก็จะถ่ายมาบางทีเขาก็มาเอง บางทีเขาก็จะรวมๆให้เจ้าหน้าที่ส่งมา อันนี้ส่งเข้าไลน์นะครับเป็นวิธีที่ผมใช้อยู่ประจำเรื่องอีกอันนึง ถ้าเกิดเขาไม่มีไลน์ไม่ค่อยสะดวกก็ส่งเข้าเฟซมานะครับนี่รูปวัวรูปควาย ให้ลูกท่านเล่นไม่ใช่ ส่งเข้าเฟซมานะครับ ก็ค้นหาชื่อเฟซเสร็จแล้วก็กดรูปไอ้เนี่ยรูปฟ้าผ่าเนี่ย กดมาแล้วก็ ให้เขาส่งเข้ามาให้เรานะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับที่เป็นเด็กนะครับก็บอกว่า เรียนออนไลน์เนาะ ก็จะส่ง คุณครูอาจารย์อะไรก็จะส่งเป็นไฟล์อะไรมาให้ เขาก็จะโหลดมานะครับโหลดลงมาในเครื่องแล้วก็ส่งมาให้เราทางไลน์ทางเฟซได้ แต่ถ้าเป็นไฟล์พวกเอกสาร ถ้าส่งทางไลน์บางทีมันจะไม่ให้ส่งนะครับ ก็ส่งทางเฟซได้นะครับ ส่งเป็นรูปภาพส่งเป็นไฟล์อะไรพวกนี้ก็ส่งมา เราก็มาโหลดแล้วก็มาปริ้นให้เขานะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับส่งทางไลน์ส่งทางเฟซนะครับอันนี้คือง่ายสุดที่ผมใช้อยู่นะครับ และอีกอันนึงเลยที่แบบจะยุ่งยากเข้าไปหน่อย <laughs> เดี๋ยวนี้ ครูเนาะเขาก็จะให้ เนี่ย ส่งเป็นเข้าไปใน Google Drive อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งบางทีมันก็ส่งต่อ แล้วก็เราก็เข้าไปโหลดอะไรไม่ได้นะครับ ก็ต้องให้ ลูกค้าเรานะครับล็อกอินด้วย Google Drive แล้วก็ เข้ามาโหลดเข้ามาทำอะไร หรือบางทีเขา โหลดไม่ได้อะไรจริงๆบางทีเขาก็ส่งงานไว้ใน เฟซตัวเองอะไรเงี้ยผมก็จะให้เขา ล็อกเอาท์ของผมออกแล้วก็ล็อกอินของเขาเข้าไป ทำการโหลดทำการอะไรมาแล้วเราก็มาปริ้นอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็มีหลากหลายวิธีเนาะ คือเราเป็นผู้ให้บริการเราก็ ต้องรองรับ แต่วิธีที่สะดวกที่สุดก็คือส่งผ่านไลน์นี่แหละครับเนี่ย ง่ายสุดละ เอามือถือเขามาแล้วก็กรอก ID เราแล้วก็ ส่งกันเข้ามา อีกอันนึงก็เป็นส่งทางเฟซเนี่ยนะครับง่ายสุด บางคนที่เขามีคอมมีอะไรเขาก็จะถือแฟลชไดรฟ์มานะครับ นี่ก็เป็นวิธีการปริ้นรูปจากมือถือปริ้นรูป ปริ้นไฟล์ปริ้นเอกสาร เท่าที่ผมเจอมาเท่าที่ผม ได้ทำนะครับมันก็จะประมาณนี้เนาะ บางทีก็มาแอบส่องเอ้ยไม่แอบส่องเลย ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวโอ้ย ดูหน้าเขาฟินมากนะครับ เกิดเป็นควายแล้วได้แช่น้ำนี่มันแบบ คงจะเป็นเหมือนลิง ที่มันได้แช่บ่อน้ำพุ ลิงที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับมันดูมันฟินนะครับ ดูตาเคิมๆเยิ้มๆมันโอ้ฟินมากเลยเนี่ย ยืนในน้ำแล้วก็ขี้ในน้ำ ฉี่ในน้ำโอ้ฟินจริงๆนะครับ อ่ะเริ่มออกนอกเรื่องนะครับ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ